โอเค สวัสดีทุกคนนะ ก็อยู่ผม sanarakung โอเค อยู่ใน map Ro-slayer ในเกม Roblox กัน ก็กลับมากันต่อที่จาก part ที่แล้ว เราสิ้นสุดตรง quest แรกของเซนเซท่านหนึ่ง ซึ่งผมเพิ่งไปรู้มาว่าเซนเซแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งเซนเซจะมีอยู่ 3 ก็คือ 1 เซนเซคืออาจารย์นะเรียกว่าอาจารย์แล้วกัน 1 คืออาจารย์ที่สอนปราณอัศนี 2 อาจารย์ที่สอนปราณเพลิง 3 อาจารย์ที่สอนปราณวารี ซึ่งที่ผมเลือกใกล้ที่สุดมันคือปราณอัศนีนั่นเอง ซึ่งเพลินไปหน่อยลืมอัดคลิปตอนที่ทำไปเลย ก็เลยทำตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ปราณมาแล้ว แต่เหลือแค่ skill point ที่ยังไม่ได้อัพ เอ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้อัพ ยังไม่ถึง โอเค ก็ย้อนรอยไปหน่อยแล้วกันเผื่อใครจะทำก็หลังจาก quest ที่ผมทำก็คือให้ไปจัดการ Strong Demon 10 ตัว ซึ่ง Strong Demon จะอยู่แถวแถวเมืองที่ชื่อว่าโยชิโอะนี่ไงโยชิโนะพาไปดู location เลยแล้วกันโยชิโนะนี่ให้คุณเกิดตรงเมืองโยชิโนะ จากนั้นนี่คุณเห็นนี่ไหมเนี่ย อันนี้สำหรับนักล่านะ แต่สำหรับอสูรก็คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไม่ โอเคสุดดีนักผจญภัย คุณต้องมีดาบนิชิรินก่อน มันจะมีคนที่ชื่อว่านิชิรินนักสร้างดาบนิชิริน อยู่รอบๆ map ให้ไปคุยกับเขาเพื่อสร้างนิชิรินของตัวเองขึ้นมา คุณจะได้รับ 50 เยนและ 45 EXP เพื่อเป็นการตอบแทน Find and Spin for Nichirin at Nichirin Crafting อ่ะ มันก็อยู่เนี่ย เนี่ยมันก็อยู่เนี่ย 3,500 เลยเหรอ เอาแล้วเดี๋ยวมันค้าง แล้วผมสุ่มไปแล้วอ่ะ มันขายได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่รู้อ่ะ สุ่มไปเฉยเลยงั้นก็ไปฟาร์มก่อนแล้วกัน
A few moments later.
โอเค หลังจากที่เราไปฟาร์มจนตัง 3,500 แล้ว จะมาสุ่มกัน ขอเป็นสีฟ้าแล้วกันจะได้เข้าธีมหน่อย กด เอาสีฟ้านะ สีฟ้า
Preview.
โอ้ย อะไรเนี่ย สีแดง ฮัลโหล จะเอาสีฟ้า โอ้โห อะไรอะ ปลอกดาบนิชิริน โอ้โห เนี่ยสีแดงมีแล้ว โอ้โห ไม่เข้าเลยอะ ถ้าใช้สีแดงโอเคโอ้ย สีชมพูเฉย มันไม่ใช่บอกดาบนี่มันคือดาบนี่เอง มันบอกดาบโอเคก็กลับมารับ quest โอเค ทุกคนก็จะมีเสื้อคลุมเป็นของตัวเอง ให้ไปหา คนทำเสื้อคลุม แล้วก็คุยแล้วก็ซื้อเสื้อคลุมเหรอ จะได้ละ50แล้วก็45เหมือนเดิมเลยเนี่ย เสื้อคลุมอยู่ไหนอะ นี่ไงโรบเค <laughs> โรบ ต้องไปนั่งหา3,500อีกแล้วทำไมใช้ตังค์เยอะอย่างเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนแป๊บนึง
A few moments later.
โอเคกลับมาแล้ว คลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากต้องมานั่งฟาร์มนี่ผมประชดมันเนี่ยต้องการ3,500ใช่ต่อให้7,000เลย <laughs> ไม่น่าประชดเลยใช้เวลาทำนานแล้วก็โคตรเหนื่อยเลย <laughs> โอเคมา สุ่มเลยแล้วกัน สุ่ม โร โอ้ยอะไรเนี่ย สีฟ้าไม่ได้หรือไงโห แซด <laughs> สีฟ้าไม่ได้ได้ไงไปกลับไปตรง มีคุณ master คนนั้นต่อ เพราะว่าเกมอ่ะมันรู้เว้ยว่าถ้าสมมุติเราจะไปเมืองไหนอ่ะมันจะทำให้เมืองนั้นเกิดยากที่สุด ดูดิ เดินไปก็ได้วะยอมละ โอเคถึงแล้ว master เสียไปหลายบาทแล้วนะเนี่ย ทำไมมันแพงอย่างเลยเนี่ย You now possess โอเคตอนนี้คุณมีเสื้อและสามารถสวมใส่ได้ใน inventory ไม่อะ โอ้โห ให้สำเร็จไอ้ final นั่นเลยเหรอ โห final โอ้โห คนเดียวได้ปะเนี่ยก็คือไอ้ที่มันต้องอยู่3วันอะใช่ปะ ที่มันต้องเอาตัวรอด เนี่ยอันเนี้ย final มันต้องมี3คนถึงจะไปได้อะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ไปหาในเซิร์ฟปกติแล้วกัน ไปมันต้องเจออะไรกันบ้างเนี่ย ควักดาบมากันเลย starting จะเริ่มในอีก5 4 3 2 1อะไรจะมาอ๋ออุ้ย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ อ่ะจัดก่อนเลยเปิดประเดิม โอเคผมมี skill เดียวเนี่ย อือ พอฟันได้อยู่ skill อือ เฮ้ยโอเคลากโอ้ลากติดต้นไม้ไม่ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวพอได้อยู่พอได้อยู่ สะกดกิลน้ำหน้าดักโอเคฟันต้องมีเพื่อนคนโอ้ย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 มันปล่อยอะไรอะ โอเคโอเคมันปล่อยโอ้โหเพื่อนเราใกล้เดท เดี๋ยวเพื่อน อย่าเพิ่งเดทนะเราคนเดียวไม่รู้ไหวหรือเปล่า เพื่อนถอยก็อุ้ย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  ออกถอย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 กดกิว โอเค เฮ้ยเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้ว โอเคโอเคโอเค ให้เขาล่อให้เขาล่อ โอเคเหมือนเพื่อนเราจะตายไปคนหนึ่งอะ เดี๋ยวให้เขาล่อก่อนให้เขาล่อเฮ้ยแล้วพยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่ ฟันอือโอเค เลือดโอเคใกล้ใกล้ใกล้อีกนิดนึงอีกนิดนึงเพื่อนแข็งอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนแรงอะ เอ้ย เก็บ เอ้ยโอ้โหโอเคเรียบร้อย มีอีกร่างหนึ่งไหมอ้าว complete แล้วเหรอ หูเดือด โอ้โห รู้แล้วทำไมต้องลงเยอะๆมันต้องมีคนล่อแล้วก็คนที่ฟันด้วย โห <laughs> ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เอ้ยยังพอใช้ได้อยู่ยังพอใช้ได้ โอเคก็ part นี้ก็จบไปกับ Final Des <laughs> ไม่ใช่นั่นหนัง Final Selection โอเคก็ ที่เหลือก็น่าจะเป็น quest เสริมนั่นแหละ ก็ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาลองทำ quest เสริมแล้วกัน โอเคไปละบ๊ายบายโอ้โห